หนึ่งเสียงเท่านั้น ที่คัดค้าน
ค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลในที่ประชุมกตร.เมื่อวานหนึ่งเสียงก็คืออดีตรองผบตร.น้องไบรท์
พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ค่ะ
เจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวาน ระบุข้อสำคัญ
เป็นการประชุมกตร.ครั้งสำคัญที่ต้องบันทึกเอาไว้เลย
โหวตไม่เห็นด้วยเป็นเสียงข้างน้อย แล้วด้วยเหตุผลที่บันทึกรายงานการประชุมว่า
การคัดเลือกแต่งตั้งผบ.ตร.ไม่เป็นหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้
คืออันนี้แปลว่ากำลังทำผิดกฎหมายนะ ถ้าท่านใช้คำอย่างนี้ บันทึกเอาไว้ในการประชุม การเลือกคัดเลือกแต่งตั้งผบตร.ไม่เป็นหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ท่านไล่เรียง มติกตร.เสียงข้างมาก9-1งดออกเสียง2ซึ่งเราบอกไปแล้วถูกไหม
เห็นชอบตามที่ท่านนายกเสนอก็คือให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบ.ตร.คนต่อไป
โดยที่พลตำรวจเอกบอกว่า
ผมได้ทำหน้าที่ด้วยการอภิปรายแสดงความคิดเห็นถึงบริบทกฎหมายการแต่งตั้งตำรวจก็เริ่มตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 ฉบับปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมให้ปรับปรุงกฎหมายบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพมีหลักประกันว่าตำรวจจะได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายการแต่งตั้งต้องคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันเพื่อให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้อิสระไม่ตกอยู่ใต้อานัตของผู้ใดและท่านก็ไล่เรียงนะคะว่าพรบตำรวจปี 65 ฉบับปฏิรูปตำรวจปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยตำรวจแห่งชาติ โดยระบุเหตุผลและความจำเป็นเพื่อให้การบริหารงานบุคคลเป็นไปตามระบบคุณธรรมมีมาตรการป้องกันมิให้ผู้ใดใช้อำนาจหรือกระทำการโดยมิชอบการแต่งตั้งคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถให้ความสำคัญของอาวุโสในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในทุกระดับ กฎหมายตำรวจฉบับนี้พลตำรวจเอกเอกบอกว่ามีบทบัญญัติในหลายมาตราที่ทำให้เห็นเจตนารมณ์ของกฎหมายมุ่งเน้นในเรื่องระบบคุณธรรมและการคุ้มครองระบบคุณธรรมตลอดจนกำหนดโทษทั้งทางวินัยและอาญา ผมได้โหวตไม่เห็นด้วยเป็นเสียงข้างน้อยเหตุผลที่ได้ขอบันทึกเอาไว้ในรายงานประชุมว่าการคัดเลือกแต่งตั้งผบ.ตร.ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้
โดย
ยืนยันแสดงความคิดเห็นด้วยบริสุทธิ์ใจใช้วิจารณญาณและดุลพินิจภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้ใดเพื่อประโยชน์ขององค์กรตำรวจและประเทศชาติบ้านเมือง ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ผมเคารพอย่างยิ่งที่กรุณาเข้าใจในการโหวตของผมขอบพระคุณอดีตผู้บังคับบัญชาและทุกท่านที่ได้สนับสนุนและให้กำลังใจผมจะทำหน้าที่ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ปกป้องศักดิ์ศรีตำรวจดีของประชาชนต่อไปครับ
ท่านผู้ชม คือต้องย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง พลตำรวจเอกท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ คือเมื่อครั้งหนึ่งมีการประชุมกตช.ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ปรากฏว่ามันมีประเด็นรองอาวุโสอันดับหนึ่ง เอกอังสนานนท์ ก็น่าจะได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ปรากฏว่าพลาดหวังไป โดยที่การประชุมกตช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ในครั้งนั้น มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกฝ่ายความมั่นคงมาทำหน้าที่ประธานกตช.ในยุคนั้น มีมติเลือก
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผบตร.ซึ่งอาวุโสเป็นอันดับที่2
เป็นว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ด้วยเสียงเป็นเอกฉันท์ และหลังจากมีมติกตช.ในครั้งนั้นออกมาก็เหมือนกัน นั่นก็คือคุณเอก อาวุโสมากกว่า
ค่ะอาวุโสอันดับหนึ่ง
แต่คนอาวุโสน้อยกว่า
ค่ะ
ได้เป็นผบ.ตร.
ก็คือพลตำรวจเอกจักรทิพย์ในเวลานั้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไป มันมีกระแสแล้วต่อมาก็ดูเหมือนว่าจะมีการโยกย้ายท่านไปเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มันเป็นที่จับตาคล้ายๆกับกระแสข่าวเดี๋ยวต้องตามดู อาวุโสอันดับหนึ่งในรอบนี้ก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์
ค่ะ
ก็มีกระแสข่าวว่าจะโยกจากตร.ไปที่หน่วยอื่นคือให้ไปขึ้นที่หน่วยอื่น อันนี้ก็ต้องตามกันดู ท่านผู้ชม แต่ผมย้อนกลับมาน้องไบรท์คงจะไล่ได้อย่างที่พี่บอกไปก็คือว่าเมื่อวานนี้เบื้องหน้าเบื้องหลังท่านนายก
ค่ะ
มันมีรายชื่ออยู่4ท่านอย่างที่ว่า แต่กฎหมายเนี่ยให้ถือหลักอาวุโส ประกอบกับความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ต้องให้ความเป็นธรรมประการที่หนึ่งไม่ใช่อาวุโสอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับหนึ่งอาวุโสประกอบกับ
ความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมต้องพิจารณาควบคู่กันไป
ประสบการณ์ด้วยท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าตัวกฎหมายเขียนอย่างนี้ ตัวอาวุโสคือหลัก และประกอบกับ
ความรู้ความสามารถและประสบการณ์
ถูกไหมน้องไบรท์ แคนดิเดต4ท่านปรากฏชื่ออย่างนี้
อันดับหนึ่งเนี่ยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ค่ะท่านจะเกษียณอายุราชการปีหน้าคือปี
อันดับหนึ่ง
67 อันดับ2เนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านมีอายุราชการนานที่สุดคือจะไปเกษียณปี 74 เลยนะคะอันดับ 3 พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านจะเกษียณอายุราชการปี 69 และท่านที่ 4 ที่อาวุโสเป็นลำดับที่ 4 คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านจะเกษียณปีหน้าเช่นกันคือปี 67 ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ผลปรากฏว่าแหล่งข่าวบอกก็คือท่านนายก กฎหมายกำหนดให้เป็นผู้เสนอชื่อเลย
ใช่ค่ะ
ก็ประชุมนอกรอบแล้วตัดสินใจ เสนอชื่อ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ค่ะคือตามรายงานเนี่ยบอกว่าตอนที่หารือกันนอกรอบเนี่ยเหมือนกับท่านมีชื่ออยู่ในใจอยู่แล้วและท่านก็ได้ถามคณะกรรมการตรเนี่ยค่ะว่าถ้าผมเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะมีแรงต้านไหมอันนั้นเป็นรายงานว่าตอนที่ท่านหารือนอกรอบท่านมีการถามคำถามนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากที่หารือนอกรอบเสร็จอะค่ะพอเริ่มประชุมก็เปิดโอกาสให้คณะกรรมการกตรทุกท่านเนี่ยได้ลุกขึ้นอภิปรายจนครบทุกคนก็จะมีพลตำรวจเอกอังสนานนท์นี่แหละค่ะที่ท่านพยายามจะชี้แจงแล้วก็เสนอแนะว่าข้อกฎหมายระบุเอาไว้ว่าจะแต่งตั้งผบตรต้องยึดหลักอาวุโสมีความสามารถและมีคุณธรรมต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญพอมีข้อคิดเห็นนี้ของพลตำรวจเอกขึ้นมาทำให้นายกรัฐมนตรีเรียกฝ่ายกฎหมายกตรมาชี้แจงค่ะแล้วก็ให้เสนอคุณสมบัติของทั้ง4ท่านที่เป็นแคนดิเดตเลยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องหลักอาวุโส
รองอาวุโสอันดับ 4โดย
ท่านก็ใช้เวลารวบรวมข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งท่านนายกเสร็จแล้วท่านก็ยืนยันคำเดิมว่าผมขอเสนอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตามรายงานเนี่ยท่านนายกให้เหตุผลว่าแคนดิเดตทั้ง4นายเนี่ยอาวุโสต่างกันไม่มากนักทุกคนมีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกันผ่านงานกันมาในทุกรูปแบบแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ต้องทำงานสนองนโยบายรัฐบาลโดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน จึงมั่นใจว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สามารถทำงานส่วนนี้ได้ดี ตามรายงานก็บอกว่าทางพลตำรวจเอกท่านก็พยายามคัดค้านนะคะและท่านก็พยายามจะให้ข้อเสนอแนะอีกครั้งหนึ่งท่านก็เน้นย้ำเรื่องประสบการณ์ความรู้ความสามารถของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ว่าถ้าเทียบกับอีก3นายข้างหน้าเนี่ยอาวุโสกว่าของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยยังน้อยถ้าไปเทียบกับอีก3ท่านด้านหน้า
ประสบการณ์
ประสบการณ์เนี่ยน้อยกว่าแต่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าการเสนอชื่อผบตร.เป็นดุลพินิจและอำนาจโดยตรงของนายกในฐานะประธานกตร.และพรบตำรวจก็ไม่ได้ระบุว่าต้องยึดหลักอาวุโสเพียงอย่างเดียวแต่ให้คำนึงถึงหลักความรู้ความสามารถควบคู่ไปด้วยค่ะ
และ
ที่สุดก็มีพอมันมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะที่ประชุมก็เลยให้ท่านผบตร.คนปัจจุบันคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ให้อธิบาย
ซึ่งจะเกษียณจะทำงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้
ใช่ค่ะเพราะท่านเกษียณ30 กันยาให้ผบตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์อธิบายคุณสมบัติของแคนดิเดตทั้ง4ท่านให้คณะกรรมการกตร.ได้รับฟังผบตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็ชี้ให้เห็นว่าที่ผ่านมาได้มอบหมายงานให้รองผบตร.แต่ละคนรับผิดชอบด้านใดบ้างอย่างรองต่อศักดิ์ก็รับผิดชอบงานด้านป้องกันปราบปรามที่ดูเหมือนว่าจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์มากกว่าแคนดิเดตคนอื่น
สุดท้ายลงมติอย่างเปิดเผย 9 คนเห็นชอบตามที่ท่านนายกเสนอพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อีกหนึ่งคนคัดค้านและขอบันทึกในรายงานการประชุมคือพลตำรวจเอกอังสนานนท์ และอีก2ท่านงดออกเสียง มีกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ ก็คือคุณปฏิทิตสันติประภพและนายกรัฐมนตรีผู้เสนอชื่อเองก็คือท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ งดออกเสียง
งดออกเสียง2ท่านมติจึงออกมา 9-1 งดออกเสียง2และก็ถือว่าได้รับความเห็นชอบ
ค่ะ